สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการยืนยันแพ็คทั้งหมดนะผมที่จะมาให้เปิดหลังเกมอัปเดตหรือวันนี้นั่นเองนะครับก็ขณะนี้นะผมตัวเกมกำลังอัปเดตอยู่นั่นเองนะผมแต่ว่าก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีแพ็คไหนมาให้เปิดกันบ้างนะผมแล้วก็ กิจกรรมเปิดฟรีก็เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวผมจะมา ไล่เรียงให้ดูกันนะครับว่าจะมีแพ็คไหนกันบ้าง และก็มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผมโอเค จะมีแพ็คไหนมากันบ้างนะผมเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่แพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู นะผมหรือว่า Player of the Week นั่นเองครับผมแพ็คนี้ก็ผมคาดการณ์ถูกไปเยอะมากๆนะผมเกือบยกแพ็คเลยนะผมที่ผมคาดการณ์ถูกไปนะครับผมโอเค ก็มาเริ่มกันที่คนแรกนะผมสำหรับคนแรกนะผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมขวัญใจของทุกคนนะครับมาแล้วนะผมสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดในเวอร์ชันของ Featured Player ของ Manchester United นะครับผมและคนที่สองครับผมสำหรับอันวาโรโมราต้านะผมก็คาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะผมคนที่สามก็โทมัสปาเต้ครับผมก็คาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะครับผมและคนต่อมาครับผมนั่นก็คือโอซิมเฮนนะครับผมก็คาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะครับผมสำหรับคนนี้นี่นะครับผมใส่หน้ากากด้วยนะครับและคนต่อมาครับผมเฟรานโตเรสก็คาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะครับผมสำหรับเด็กของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาและคนต่อมาครับผมคาเฟนแบกครับก็คาดการณ์ถูกเช่นกันครับผมสำหรับกองกลางของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับผมแล้วก็คนต่อมาครับผมเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้คาดการณ์นะครับ และคนต่อมาผมนั่นก็คือโจเอลมาติปครับผมก็คาดการณ์ถูกเช่นกันนะครับผมแพ็คนี้คาดการณ์ถูกไปเยอะมากๆนะผมและคนต่อมาผมนั่นก็คือฮาริสครับผมและต่อด้วยชีกูนั่นเองนะผมชีกูก็คาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะครับและคนสุดท้ายผมการลูลูนั่นเองครับผมก็ถือว่าคาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะผมแพ็คนี้ผมคาดการณ์ถูกไปเก้าคนเลยทีเดียวนะผม ผิดแค่สองคนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ผมอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะผมส่วนตัวผมอยากได้คริสเตียโนโรนัลโดนะผมก็คุณอยากได้ใครก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับและต่อด้วยแพ็คของ Legend Worldwide Club นะครับผมหรือว่าตำนานการ์ดทองนั่นเองครับผมที่มาให้เปิดในบล็อกดอนะผมใช้ สองหมื่นห้าพัน จี พี นั่นเองนะครับก็ นี่เลยครับผมสิบตำนานสิบการ์ดทองผมคนแรกครับผมนำทัพโดยนี่เลยครับผมซิโก้ครับผม เบรเคนบาวเออร์ครับผมโอลิเวอร์คานนะครับแล้วก็นี่เลยครับผมเดนิสเบิร์กแคมป์ครับพาเวลเนตเวดครับผมอเล็กซานโดเดลเปียโรนะครับผมแล้วก็ นี่เลยครับผมโซแคมเบลครับผมแล้วก็ร็อบบี้คีนนั่นเองนะครับแล้วก็ ต่อด้วยนี่เลยครับผมโทมัสโรซิกี้ครับผมแล้วก็คนสุดท้ายก็คือโคเลอร์นะครับผมคนที่สูงที่สุดในเกมนั่นเองนะครับผมสำหรับโคเลอร์และจุดพีคมาอยู่ตรงนี้ครับผมมาต่อด้วย iconic moment นะครับก็คาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะครับผมสำหรับ iconic moment ของอาร์เซนอลนั่นเองผมนำทัพโดยนี่เลยนะครับปาติกวิเอร่าครับผมบิ๊กโซโซเคมเบลนะผมแล้วก็จีเปโตซิลวานั่นเองนะครับ ก็คาดการณ์ถูกไปเช่นกันนะผมสำหรับแพ็คของ Partner iconic moment นั่นเองนะครับและแพ็คที่สองครับผมสำหรับ iconic moment ก็ Konami สับขาหลอกอีกแล้วนะผมสำหรับราอูลกอนซาเลสไม่มานะผมเอาเป็น แพ็คของสเปอร์มาแทนนะผมก็นี่เลยครับผมนำทัพโดยพอลแกสคอยครับผมแล้วก็ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์ครับแล้วก็คนสุดท้ายก็คือร็อบบี้คีนนั่นเองนะผมสำหรับ iconic moment ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับสำหรับ iconic moment ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คทั้งหมดที่จะมาเปิดหลังเกมอัปเดตวันนี้นะผมก็คือแพ็ค iconic moment ของอาร์เซนอลครับผม iconic moment ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะผมแล้วก็ พี โอ ที ดับเบิลยู ของคริสเตียโนโรนัลโดนะผมแล้วก็แพ็คตำนานที่นำทัพโดยเดนิสเบิร์กแคมป์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะผมเจอกันแน่นอนหลังเกมอัปเดตครับผมแล้วก็มันยังอยู่ในช่วงของ ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนะผมหรือว่ากิจกรรม ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนั่นเองนะผมก็สามารถเปิด Featured ได้ ห้า ครั้งนั่นเองนะผมจากปกติเปิดได้ สาม ครั้งนะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับจะมีนี่แหละผม Partner Club Challenge นะผมของ Arsenal นั่นเองนะครับก็เอาชนะบอทของ Arsenal ให้ได้นะผมก็จะได้รับทันทีครับผมการเปิด iconic moment ของ Arsenal ฟรีนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับ การยืนยันทั้งหมดนะผมเจอกันแน่นอนนะผมทั้งหมดนี้หลังเกมอัปเดตเสร็จนะครับผมก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็ใครเม้นคนไหนก็ขอให้ได้คนนั้นแล้วกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันหลังเกมอัปเดตครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.